FC ของช่องพระเครื่องทั่วไปทั้งใหม่และเก่าทุกท่านนะครับ ผมให้ชมพระเครื่องในรายการที่มีความสำคัญมากๆนะครับ ที่ผ่านมาผมได้ present นะครับหรือว่านำเสนอนะครับคลิปวิดีโอเกี่ยวกับพระเครื่องรายการสำคัญต่างๆนะครับ วันนี้มาชมองค์เกจิอีกองค์หนึ่งนะครับของจังหวัดนครราชสีมาที่มีผู้เคารพนับถือศรัทธาอย่างกว้างขวางครับ นั่นก็คือองค์หลวงปู่นิลอิสริโกวัดคอนบุรีนะครับ ซึ่งเหรียญนี้นะครับเป็นเหรียญเนื้อทองแดงสวยมากๆที่จัดสร้างในโอกาส ที่องค์หลวงปู่อายุ 92 ปีนะครับ ซึ่งด้านหน้าประทับรูปเหมือนองค์หลวงปู่นิลอิสริโกนะครับ ครึ่งองค์จารึกข้อความพระครูนครธรรมโคสิตนะครับ หลวงปู่นิลนะครับพลิกไปด้านหลังเหรียญนะครับพลิกไปด้านหลังเหรียญมียันปรากฏอยู่ตรงด้านบนนะครับ เป็นยันสี่เหลี่ยมจารึกข้อความอายุ 92 ปี วัดคอนบุรีนครราชสีมาครับ องค์หลวงปู่นิลอิสริโกนะครับ เป็นพระที่ปฏิบัติดีปฏิบัติชอบและมีผู้เลื่อมใสศรัทธาท่านอย่างมากนะครับ ดังนั้นเหรียญนี้จึงเป็นเหรียญที่มีความสำคัญที่จะสร้างในวาระที่ท่านอายุ 92 ปีนะครับ ผมต้องขอบคุณ FC ทุกท่านนะครับที่ช่วยกดติดตาม กดแชร์ กดวิวหรือว่า text review หรือว่าทบทวนเรื่อยๆนะครับ รวมทั้ง FC ที่นะครับเช่าบูชาพระเครื่องครับ ขอให้ท่านได้รับความสุขความสำเร็จทุกอย่างที่ปรารถนา และก็มีฐานะร่ำรวยยั่งยืนมั่นคงมากยิ่งขึ้นนะครับผมครับ